สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์คมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับคีย์บอร์ดเพี้ยนนะครับที่พิมพ์ตัวหนังสือแต่ออกตัวเลข
นี่ครับคีย์สอเสือนะผมพิมพ์สอเสือมันออกมาเป็นเลข3นะครับพิมพ์สอเสือแต่ออกมาเป็นเลข3ผมจะลองพิมพ์รอเรือนะครับ รอเรือเห็นไหมครับรอเรือมันจะออกมาเป็นเลขอะไร ออกมาเป็นเลข5นะครับเป็นเลข5เลขไทยด้วย คืออาการอย่างนี้นะครับมันเป็นอาการที่หลายๆคนเนี่ยปวดหัวตึ๊บเลยนะครับผมอย่างคอควายอย่างเงี้ยนะครับแทนที่จะออกมาเป็นคอควายออกมาเป็นเลข8นะครับเป็นปัญหาโลกแตกที่ครูบาอาจารย์หรือว่าข้าราชการหรือว่าเด็กนักศึกษาหลายๆคนเห็นแล้วงงคีย์พวกนี้นี่มันเป็นคีย์ผสมวิธีการแก้ไม่ยากนะครับผมให้เรามากดที่คำว่าฟังก์ชันนะครับในคีย์บอร์ดมันจะมีคำว่า FN ให้เรากด FN ค้างไว้นะครับมือหนึ่งนะครับกดค้างไว้อย่างนี้เลยนะครับอีกมือหนึ่งให้เรามากดคำว่า Num Lock นะครับ Num Lock ดูนะครับมือหนึ่งผมกด FN ค้างไว้นะครับผมกด FN ค้างไว้อีกมือหนึ่งนะครับผมมากด Num Lock นะครับกด Num Lock แต่ FN นี่ยังค้างไว้อยู่นะ FN นี่ผมยังค้างไว้อยู่นะครับแต่หากว่ามากด Num Lock ปุ๊บนี่ Num Lock นี่ผมกด1ครั้งแล้วก็ปล่อยนะครับไม่ใช่กดค้างเหมือน FN นะครับ FN นี่คือค้างไว้อยู่อย่างนี้แต่ Num Lock เรากด1ครั้งเมื่อกี้เรากดไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราลองมาพิมพ์ดูนะครับอย่างสอเสือนะครับอย่างสอเสือผมพิมพ์สอเสือเห็นไหมเป็นสอเสือแล้วนะครับเมื่อกี้มันยังเป็นเลข 3อยู่นะ FN ค้างไว้นะครับแล้วก็มากดปุ่ม Num Lock Num Lock นี่กด1ครั้งแล้วก็ปล่อยนะครับไม่ใช่กดค้างเหมือนกันนะครับเข้าใจเนาะ